เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Etheria restart นั่นเองนะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาแชร์ตัวละครที่หมีก็เล่นจบ หมวดยากๆมาหลายอันแล้วนะ ก็เลยขออนุญาตมาสรุปให้นะครับ แต่ละตัวละครที่ต้องเป็นต้องมีจริงๆนะอันนี้จัดโดยของหมีเองไม่เกี่ยวกับ tier แล้ว อ่ะตัวละครนะครับที่ถ้าเกิดสมมติหมีให้
自ら
SS เลยนะ ใช้แทบทุกคอนเทนต์เลยคือพี่มาเวลครับทำไมพี่มาเวลมันไม่ tier SS หือทำไมก็ไปจัดพี่แกอยู่ tier S กับ tier A มันควร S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  เลยเพราะว่าพี่มาเวลจะมีท่าสุดยอดเลยของแกก็คือลด speed ก็คือไป ทำให้เกรดฝั่งตรงข้ามเนี่ยตกไปเกือบสุดจอเลยครับ ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบก็คือถ้าเกิดเรามีลิลลี่ buff speed ใช่ไหมพี่มาเวลก็เหมือนทำให้ทีมเราเนี่ยตีเบิ้ล2-3รอบเลยครับ จะได้เปรียบมาก ซึ่ง PVP หรือ RTA หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดมาเวลเราเปิดก่อนก็แทบชนะแล้วอะโอ้
見聞きしてわかるのは、
คือมันเป็นตัวละครที่มันควร tier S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  มีให้
主観や 妄想の
S3 เลยนะ
それが客観的事実の全て。
S4 ก็ให้ไปเลย คือลงหมดเลยครับ ทั้งการฟาร์ม กิจกรรมตีบอส
真実。
โดกิโดกิบอสเทเลอร์ ทุกตัวเลย ใช้พี่แว่นออราวหมดเลยครับ ทุกกิจกรรมจริงๆ มีกิจกรรมไหนพี่แว่นไม่ลงบ้างบอกหน่อย เกมนี้ข้อดีก็คือตัวสายฟรีก็สามารถเก่งได้ครับอันนี้คือเป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ไม่จำเป็นต้องแบบหุ้ยถ้าเกิดผมไม่มีตัวนี้นะ เล่นไม่ผ่านครับ ถ้าเป็นเกมอื่นเป็นอย่างนั้นนะ แต่เกมนี้ไม่นะถือว่าค่อนข้างโชคค่อนข้างดีอยู่
感情や気持ちの価値を否定する気はない。大抵の場合、
อันนี้จัดไปก่อนเลยนะ ตัวแรกนะอันนี้มีคิดว่ามาเวลควรจะต้องเป็น
論理と判断を
S S S เลยสำหรับมีนะครับอ่ะตัวต่อไปก็คือเลียนั่นเองนะครับ แต่ว่าช่วงวันนี้กับเมื่อวานอาจจะมีคนเริ่มรีแล้วแหละ
やけどする。
แต่ว่าหมีก็คงไม่รีนะ เพราะว่าตัว damage หมีไม่ได้มีตึงไว้หมีไม่มีไอ้นั่นอะ
内部情報あまり流さない。
อะไรนะลิดอะไรเนี่ยหมีลืมชื่อแล้ว เนี่ยไอสองตัวที่ damage แรงแรงกว่าใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวนี้อ่ะ หมีไม่ได้เติมครับ ก็เลยไม่ได้เปิด <laughs> เนี่ยฮิตลิดนะครับ แล้วก็พี่หัวเหลืองเนี่ยแหละนะสองตัวนี้ damage ค่อนข้างตึงมากแต่ว่าไม่มีครับ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆกะว่าจะผ่าน เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูแล้วครับ ถ้าอยากจะผ่านพี่โทโร่เมตอนเนี่ย เอาถึงขุนนรก3เนี่ย ถ้ามีได้ก็ดีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้กันหมดอะเนี่ย damage 2ตัว ส่วนใหญ่ที่ต้อง damage 2ตัวเพราะว่ามันผ่านง่ายสุดแล้ว เท่าที่มีเห็นนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน แต่ว่าของหมีก็ใช้เลอากับไอตัวนี้หมีก็ผ่านอยู่นะ โมชี่ ฟาร์มต่อไหมครับไม่มีอะไรทำวันๆ ของหมีก็ผ่าน นรก 1-3 อยู่นะหมีก็ใช้แค่ตัวนี้เองเนี่ยรีโมชากับ
力がある
เลอานะครับเรโมชาจริงหมีปั่นเอาไปลงโดกี้โดกี้มากกว่าเพราะว่ามันชนะธาตุมันโอ้โหลงโดกี้โดกี้ง่ายมากครับถ้าเกิดมีรีโมชานะครับ อันนี้จัดเป็นส่วนตัวที่2ที่ควรปั้นนะแต่บางคนอาจจะรีน้องแล้วไปลงตัวที่หมีบอกก็ได้แสงมืดแต่ไอตัวหน้าตู้ตะเกียมันก็แรงกว่าแล้วแหละก็แล้วแต่
楽しい夢と
นานาจิตตังเพื่อนๆเลยนะครับเดี๋ยวหมีจัดตัวที่ต้องปั้นเลยนะอ่ะต่อไปตัว
私
TSS เหมือนกันที่ลงแทบทุกกิจกรรมเลยก็คือน้องลิลลี่ PVP โอ้โห ลงโดกี้โดกี้ก็ลง เทเลอร์ก็ลงแทบทุกโหมดเลย RTA ก็ลงน้องนี่คือตัวตึงพอๆพี่แว่นเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติจะรี ID จริงๆเอาแบบไม่ต้องไปรับ ID ละจริงๆรีเอาแค่ลิลลี่ตัวเดียวก็พอมียังงงอยู่เลยว่ามิโอมันใช้เยอะยังไงมิโอมันเหมือนเอาไปลง PVP RTA มากกว่า เพราะฉะนั้นมิโอไม่ต้องมีก็ได้ครับแต่ว่าลิลลี่กับลิลลี่เนี่ยจำเป็นต้องมีเลยกับพี่แว่น2ตัวนี้จำเป็นที่สุดแล้วในจักรวาลของ
何かで
Etheria Restart นะครับ ส่วนเลอาทุกคนมีอยู่แล้วก็น้องก็ช่วยแบกหลังหักมาจนถึงตอนหลังถ้าเกิดใครที่มี damage ที่แรงกว่าก็สามารถรีเลอาได้แต่หมีไม่รีครับพอดีหมีชอบ เราเล่นแล้วเพราะว่าเราเล่นแล้วเรามีความสุขครับตัวไหนเราเล่นเรามีความสุขเราก็เล่นตัวนั้นแหละ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะ
一緒に夢。
ต่อไปถ้าเกิดสมมุติคิดว่าจะต้องหาตัวไหนจริงๆนะหมีแนะนำว่าเอาแค่ลิลลี่กับ เฟย่าก็พอครับเฟย่าก็ลงแทบทุกด่านเหมือนกันแต่ว่าด่านหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้ว หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติเป็นเทเลอร์เมตันน่ะด่านหลังๆเขาไม่ใช้กันนะแต่ว่าน้องเฟย่าก็ยังจัดว่าเอาไปลงได้แทบทุกคอนเทนต์จริงๆครับก็ถือว่าเป็นตัวละครดีเพราะว่านางมีโดน damage ที่แรงขึ้น1 2นางมีบวก def ให้ปาร์ตี้เพื่อนๆจะรู้เลยว่าถ้าเกิดสมมติใส่ def กับไม่ใส่ def เนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โห โดน damage ของบอสหลังๆเนี่ยต่างกัน เกินเท่าอีกอะ่ะเพราะนั้นแล้วเฟย่าก็ควรจะต้องรีหาจริงๆถ้าจะรีหาจริงมีแนะนำแค่เฟย่ากับลิลลี่2ตัวก็พอเลยครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเฟย่าต้องมีลิลลี่ครับ ไม่มีเฟย่าได้ไม่เป็นไรแต่ลิลลี่ต้องมีแล้วก็พี่มาเวลแค่นี้แหละหลักๆมันมีเล่นอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะต่อไปตัวลด def ที่ดีที่สุดที่เอาไว้ลงหลายคอนเทนต์เลยใช่ไหมอย่างเทเลอร์มอลตันเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ลงก็คือพี่ไดน้องคนสวยไดนานะครับ เพราะว่านางจะมีโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ลด def ถึง 60% ซึ่งเป็นตัวละคร3ดาวที่เพื่อนๆก็ควรจะต้องมีอยู่แล้วแหละนะยังไงก็ ปั่นใช้ยาวๆแล้วบางด่านเจออีเวนต์อะไรก็ยังเอาไดนาไปลด def ได้อยู่ดีครับยังไงก็ใช้ยาว ต่อไปในส่วนด่านเทเลอร์เมทัลนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลงขุมนรกไปไกลเนี่ยมันต้องใช้บิยอนติกเพราะว่าต้อง buff คีครับ buff คีก็ได้ลด cooldown ก็ได้เอาไป buff ให้กับตัว damage ธาตุไฟอ่ะในด่านนี้ครับได้ใช้ยาวๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ขุมนรกก็ใช้แทบทุกคนอ่ะ เอ๊ะเหมือนขุมนรก2เขาหนุกขุมนรก3เขาไม่ค่อยใช้กันนะแต่ขุมนรก1กับ2นี่โอ้ยเกลื่อนเลยเนี่ยเห็นนะ มียอติกครับยังไงคือไปดูคลิปล่าสุดของหมีก็ได้หมีก็ใช้ผ่านขุมนรก1อะแบบง่ายๆเลย แค่น้องบัฟให้เลียยิงก็คือตายเลยครับแต่อย่างที่บอกนะบางคนอาจจะแบบไป ปั้นเจ้า พี่หัวทองเนี่ยอันนี้ก็จะแรงกว่า แต่หมีเปิดไม่ได้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นข้อยืนยันเลยไหมว่าเกมถึงเราจะแบบว่าไม่ต้องไปเปิดตัวหน้าตู้เราก็เล่นได้ก็ค่อนข้างเป็นเกมที่โอเคอยู่นะ อย่างไรมันก็ยังมีทางเลือกให้แบบคนดวงซวยคนสายฟรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับ
私のせいにくれるの。
ก็สรุปหลักๆมีใช้แค่นี้เองอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
やけど
ผ่าน โดกี้โดกี้นะครับแบบง่ายๆที่สุดเลยก็คือน้องสาวแว่นคนนี้เป็นตัว3ดาวคาซุยุมันมีแจกอยู่แล้วนี่มีกล่องเลือกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีเพราะว่า ด่านเนี้ยทุกตัวด่านหลังๆเนี่ยมันจะมีโล่หมดเราจะต้องเอาคาซุยุไปหลับครับพอหลับเสร็จเกาะมันจะหายเราจะทำให้ def ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดลงควบแล้วก็ตีเข้าเนื้อแค่นี้เองหลักๆ หลับนี่บางทีแบบ เราสามารถหยุดได้ด้วยนะอย่างเช่นฝั่งตรงข้ามจะมาตีเราตายอย่างเงี้ยเราก็เบรกตัวนั้นไปหรือว่าฝั่งตรงข้ามได้ turn ก่อนนะครับเพราะนั้นก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีมากนะตัวนี้นะมีว่าใช้มากกว่ามิโออีกมิโอนี่เหมือนลง PVP RTA มากกว่านะครับประมาณนี้ ตัวฮิวก็คงจะเป็นซาเนียเนี่ยแหละเพราะว่าทุกคนสามารถปั่นได้แล้วก็มีชุบด้วยนะครับจริงๆนะมีพูดตรงๆเลยหลักๆมีใช้แค่นี้เองจริงเล่นแม่งทุกคอนเทนต์เลยสบายๆอ่ะเราถามยอดฮิตสรุปจะเล่นตอนนี้รีไอดีเอาตัวไหนนะครับ มาเวลมันแจกหรือเปล่าวะหมีจำไม่ได้แต่ว่าปกติเราเปิดกาชามันต้องได้อยู่แล้วตัว3ดาวมันหาไม่ยากนี่หมีตัดทิ้งไปแล้วกันทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ ต่อไปถ้าเกิดจะต้องรีนี่หมีก็แนะนำเลยลีลี่คู่เฟย่าเอาแค่นี้พอแล้วแต่ถ้าไม่ได้จริงก็ลีลี่ตัวเดียวจบเลยครับ หลักๆมีแค่นี้จริงๆสามารถเล่นได้เลยแต่เกิดเพื่อนๆที่คิดว่าเฮ้ยโอ้ผมเอาลีลี่ตัวเดียวมันง่ายไปครับพี่หมีครับผมอยากได้ตัวอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม อยากได้ตัวอะไรเพิ่มเติมเอานี่ไปเลยครับนี่พี่หัวทองกับเจ้าฮิตลิสเลยครับเอามา2ตัวเลยก็ได้ครับการันตีผ่านด่าน trailer แบบสบายๆถ้าเกิดมีนะ damage มันแรงที่สุดแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ถ้าเกิดมีก็ดีถ้าเกิด ถ้ามีก็คือเอาลิลลี่เนี่ยต้องมี1ตัวแน่นอนแล้วก็เป็นฮิสลิสแล้วก็บวกเจ้าหัวทองเป็น3ตัวนี้ก็ได้แค่นี้จบเกมแน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่มี2ตัวนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ลิลลี่ขาดไม่ได้นะลิลลี่เอาไปลงทุกคอนเทนต์เลยครับเพราะนั้น จำเป็นแน่นอนนะในส่วนลิลลี่นะครับ มีตัวอะไรที่ต้องใช้ไหมหลักๆหมีใช้แค่นี้แต่จะมีอีกดันหนึ่งครับแต่เขาไม่ค่อยนิยมกันแต่ว่าหมีก็ขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงนะดันสุดท้ายเลยก็เป็นน้องผู้หญิงผมฟ้าชื่ออะไรนะ ขออภัยนะหมีจำชื่อบางตัวไม่ได้เพราะว่าหมีเล่นทุกเกมด้วยมันมึนอะ ด่านออร่าร่านะครับตัวที่เป็น key หลักเลยก็คือน้องผู้หญิงหัวฟ้าน้องโรซ่านั่นเองนะครับเราสามารถไปเปิดตู้กิจกรรมเรื่องน้องได้ถ้าเกิดเพื่อนๆขาด damage ตัวไหนเพราะว่าข้อแรกคือตรงนี้มันเป็นตัวธาตุแดงไงเห็นไหมถ้าเกิดเราเอาลิโมชามายิงเป็นเขียวมันแพ้ทางไงมันยิงไม่เข้าเพราะนั้นโรซ่าจะเป็นตัว damage ที่ดีที่สุดของในการยิงเจ้าออโรราแค่นี้ครับหลักๆจบแล้วหลักๆมันก็เล่นอยู่แค่นี้แหละใช้ตัวอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ยโรซ่าก็ยังได้แบกถึงขุมนรก3เลยนะครับยังไงก็สบายประมาณนี้นะครับอันนี้มีจบในส่วนตัวที่ต้องใช้จริงๆนะใช้แบบจริงๆปั้นแบบจริงๆอันนี้เล่นเองก็ผ่านขุมนรกมาหมดแล้วก็บอกได้ ประมาณนี้นะครับ แต่ RTA ไม่ยังไม่นับรวมนะเพราะ RTA มันก็มีการเปลี่ยน season ตัวละครไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ week นี้ตัวนี้เก่ง week หน้าก็เดี๋ยวก็มีตัวใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่มีจบสรุปเรียบร้อยแล้วตัวละครที่ควรปั้น10ตัวละครนะเพื่อนๆก็เอาลองไปปั้นดูเล่นผ่านขุมนรก3แน่นอนสบายๆสายๆชิวๆ ต่อไปเป็นในส่วนการหาทองอัพโมดูลนะครับกับการหาทองอัพชิลนะมันจะมีทองอยู่2แบบถูกไหมครับอีกไอทองอัพชิลนี่มันชื่ออะไรนะหมีจำไม่ได้มันเป็นทองแท่งเนี่ย
私のせいにくれるやけどするぞ。
มันคือ มันไม่ได้บอกอะมันบอกแค่ XP อัพ ชิลนะครับแต่มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรนะ
みんなから見れば完全防御所が見えるのはあまりいい性格に出ていい。
มี เรียก เงินอัพโมดูลแล้วกันแล้วก็เงินอัพสัตว์แล้วกันนะ
だ
เงินอัพโมดูลทุกวันนี้มีหาจากไหนมีหาจากการฟาร์มด่าน
自分で言いよう。
EXP เลยครับไม่รู้ของหมีนะหรือว่าฟาร์มด่านทั่วๆไปก็ได้ก็เนี่ยแหละครับของหมีนะ
私のせいにや
วันหนึ่งมันจะได้ประมาณล้านหนึ่งอยู่แล้ว หมีฟาร์มอะไรใช่ไหมครับเนี่ยหมีฟาร์ม EXP เลยครับเนี่ยยาวเลยเพราะว่าหมีมีตัวปั้นเยอะตอนนี้หมีก็ปั้นครบหมดแล้วหรือเป็น5ดาวแทบทุกตัวที่ต้องใช้อยู่แล้วครับเอาตรงนี้จะได้เงินค่อนข้างเยอะอยู่เราต้องไประดับสุดท้ายนะครับ ถามว่าอย่างอื่นได้ไหมได้ครับจะไปฟาร์มอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เราเลยเนี่ยจะไปฟาร์มไอ้นี่ก็ได้เงินเหมือนกัน แล้วก็วิธีการหาเงินอัพโมนุษย์อีกวิธีหนึ่งก็คือบางอย่างที่เราไม่ใช้แล้วครับอย่างเช่นเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆกดซ้ายล่างรีไซเคิลเลยครับรีไซเคิลอันที่เราไม่ใช้ไปเลยอย่างเช่นบวก15บวก12เนี่ยเห็นไหมจะได้เงินคืนอยู่ที่
私のせいにくれるのやけどするぞ。
64,000 นะครับแล้วก็เป็นของบางอันที่เพื่อนๆไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยก็สามารถกดขายได้สำหรับคนไม่ทราบนะเห็นไหมได้เงินอยู่ชิ้นละ 4,000 ไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ก็ดีกว่าที่เราทิ้งไว้เฉยๆถูกไหมครับก็ขายไปก็ได้อันนี้ย้ำว่าต้องไม่ใช้แล้วนะเราค่อยขายประมาณนี้นะครับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้เองสำหรับการหาเงินแล้วก็มีวิธีนึงก็คือร้านขายของครับไปแลกก็ได้แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าวันหนึ่งเราได้เป็นล้านอยู่แล้วอะเนี่ยแลกได้เลยครับ เงิน Ethereum Coin Etheria restart Coin <laughs> เนี่ยเพื่อนๆก็แลกเลยครับ ขออภัยครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยหายไอเลย ต่อไปเป็นในส่วนเงินอัพชิลนะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถเอาแต้มตรงนี้ PVP มาแลกได้เลยอันนี้แล้วแต่จิตศรัทธาเพื่อนๆเลยเพราะมันใช้เยอะจริงๆนะเดี๋ยวมีให้ดูเลย
私のせいにくれる。
มีอัพยังไม่ครบเลยติดนึงเนี่ย
スイーツが食べたいの？
โอ้ยได้มี300,000ว่าจัดไปเลยโอ้โหเห็นไหม300,000กด5ทีหมดครับหมดตูดจริงๆมันใช้เยอะจริงๆนะไม่ได้โม้นะครับใช้เยอะจริงๆ วิธีการฟาร์มหาเงินอัพสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทำจากเช่นไรก็ไม่มีอะไรมากมายเลยครับก็แค่ฟาร์มเหมือนเดิม <laughs> เกมนี้มันฟาร์มจริงๆฟาร์มแบบมาราธอนข้ามจากศตวรรษยิ่งกว่าโจโจ้ซะอีกนะฟาร์มจนหมีจะขอร้องชีวิตแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวหมีทำคอนเทนต์อีกนิดนึงจบเสร็จเดี๋ยวหมีว่าหมีคงไปแล้วเพราะว่าหมีรู้สึกว่ามีเหนื่อยมากเกมเนี้ย ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่กูโคตรเหนื่อยเลยฟาร์มแม่งวันละ 3-4-5 ชั่วโมงอ้าวเปิดด่านนี้เหรอเปิดด่านชาลอนเดี๋ยวไปตีครับ ฟาร์มหาเงินสำหรับการอัพชิลก็คือการฟาร์มจากด่าน หาชิลเนี่ยแหละครับหมีก็ฟาร์มวันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ700ถึง800เพราะว่าตอนนี้หมีอัพสัตว์แดงอยู่กำลังทำใส่ทุกตัวอยู่ครับ ซึ่งวันหนึ่งหมีจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 800,000 แต่ถามว่าพอไหมไม่พอครับมันใช้เยอะจริงๆ โอ้โหอัพขั้นสัตว์กด 200,000 อัพขั้นทีหนึ่ง
力がある。
50,000 ถามใจเธอดู มันอัพเยอะมากเพื่อนๆดูดิกดทีหนึ่งเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหตัวก็เล็กเหลือเกินมองไม่เห็น 200,000 ได้มั้งนั่นน่ะ จัดว่าจุกเลยนะจุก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 เลยนะถือว่าแพงมากครับ แล้วนอกจากนั้นเราจะต้องใช้เงินเนี่ยในการเปลี่ยน option ของสัตว์เลี้ยงที่เราจะต้องใช้อีก โอ้โหจุกแน่นอนครับบอกได้แค่นี้เลย แล้วเราต้องมานั่งทำทุกตัวด้วยนะครับตัวที่เราต้องเป็นต้องใช้เนี่ยหลังๆใช้ตัวสัตว์แดงมันก็ใช้เยอะอยู่แล้ว
律
อะไรประมาณนี้นะครับ
個人の感情は仕事に持ち込まない主義。
มีวิธีไหนอีกไหมมันขายสัตว์ได้หรือเปล่าวะมีไม่เคยขายเหมือนกันเดี๋ยวมีร้องไห้นะแป๊บนึง
あなたもそうであれば
อ้าวรีไซเคิลได้ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อนๆขายซะเลยน้องพึ่ง Battle Bee ตัวละ 4,000 ถามจริงอัพที่ 80,000 ขาย 4,000 โอ้ยนายตกเลขปะเนี่ยเราต้องขายผึ้งประทังชีวิตกี่ตัวเดี๋ยวเราถึงจะสามารถอัปเกรดได้ดิฮือ ลำบากใจจริงๆเลย นายกะจะให้เราฟาร์มจนตายเลยใช่ไหมเกมนี้ขายตั้งนานได้อยู่ 140,000 แต่ไม่เป็นไรครับก็ขายไปก็ได้เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าสัตว์แดงไงก็ดีกว่าครับโอ้โหขายผึ้งไปแล้ว 37 ชิว
だがあなたに休憩が必要なら、
รอบเงินมาอย่างรวดเร็ว
後で言っても。
ดูสัตว์แดงมันขายเท่าไหร่อ่ะ 5,000 ต่างกันเยอะไหม โอ้โหต่างกัน1,000 เดียวแทนที่มันจะขายตัวละหมื่นใช่ไหมเราจะได้สบายๆหน่อยนะครับประมาณนี้ก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้เองก็ไปขายสัตว์เลี้ยงเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวมีดูดิว่า status max มันจะเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เครียดเลยนะครับกดที 80,000ขายสัตว์ตัวหนึ่ง 4,000 โอ้โห
私にとっては昼休時間の無駄に過ぎない。だがあなたに休憩が必要なら、
จุกจัดว่าจุกจริงๆอันนี้
待て。
ขายตัวที่เราไม่ใช้แล้วนะครับอย่าไปขายตัวที่เราใช้นะเดี๋ยวต้องไปฟาร์มหานี่งานเข้าเลยนะสรรพากรต้องตรวจสอบเลยอย่างนี้ไม่ได้เลยล้อเล่นนะครับ ยืนยันขายครับ <laughs> ขาย20กว่าตัวอัพทีเดียว เอ้โอ้โหมันเอา4ตัวจัดไป อย่างนี้ต้องเจอกันหน่อยแล้วอย่างนี้ต้องไฟกันแล้วโอ้โหค่าอัพเท่าไหร่วะนะ 250,000
投資は慈善事業なんかではない。
ขอขายครับโอ้ อันนี้เป็นการเบียดเบียน ทรัพยากรสัตว์มากเลยนะครับเรา เพื่อมาลงตัวหนึ่งโอ้โหจุกจัดว่าจุกแน่ๆ ขายตัวม่วงได้นะครับถ้าเกิดไม่ใช้แล้วก็ขายตัวม่วงไปได้นะครับ เอ้ตัวทองนี่มาจากไหนวะ หน้าตาไม่รับแขกอย่างแรงเลย หนูคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ เขาไปสัตว์แดงในตำนานกันแล้ว
勝負投資は慈善事業なんかではない。
อย่าขายผม ผมต้องจำเป็นต้องขายครับ ไม่งั้นผมอัพขั้นไม่ได้ อัพขั้นเป็นเลย restart อัพไป เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บไว้อันนึงก็ได้ครับ มันดูแล้วมีโอกาสได้ใช้ฟูลี่ เราก็ต้องฟาร์มอยู่ดีนะ ขั้นสุดยอดแล้วรวมร่างซิงโคโชกัง โอ้โห นี่ไงมาบวก stack เต็มเลยครับ แล้วดู status มันดีบวกอย่างดุเลยนะโหบวกให้เราถึง 593 สุดยอดเลย
私にとって昼間時間の無駄に
เนี่ยจริงๆนะ
だがあなたの休憩が必要。
ถ้าจะฟาร์มขุมนรกอะ่ะ มีแนะนำนะ ให้ทำสัตว์แดงแน่นๆนะใส่ครบ 5 ตัวนะ ไม่ตายแน่นอน สัตว์แดงจริงนะ อันนี้บอกจริงนะ ใช้แค่ 2 ตัวนี้ก็พอเลยครับ เนี่ย ตัว damage ใส่ไวแฟง อ้าว แล้วมันเป็นไรหรอ
どうしたんだい？
เดี๋ยวนะครับ ตัว damage ใส่ไวแฟง แล้วก็พวกตัว sup อะมีแนะนำให้ใส่เป็นสิงโตเลยครับ 3 ตัวไม่ตายเลย มันโยนโล่ คือถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเลเวลเต็มนะ มันโยนโล่ทีละ2ตัว มี3ตัว โอ้โห เราไม่มีทางตายเลยครับ ไม่ต้องมีตัว heal ก็เล่นได้
楽しい夢と
ประมาณนี้ครับจบเรียบร้อยแล้วบริบูรณ์
なんか私の背に触れるなよ。
โอ้โห ถามใจเธอดูเห็นไหม ฟาร์มไปทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ย 10 ครั้ง ได้สัตว์แดงตัวเดียว โอ้โห ได้เงินอยู่ที่ไหร่ 91,000 เห็นไหม ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มหรอก <laughs> แต่ก็ต้องฟาร์มไม่มีเงิน ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวน่าจะได้อีกสักประมาณ 4-5 คลิปน่าจะจบเกมแล้วแหละ ไม่รู้ทำอะไรแล้ว แล้วเจอกันนะครับ